สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ William Brief กับผมธนงขันทองครับ Facebook กับ Google นะครับมีแผนที่จะลงทุน ในโครงการนะครับวางสายเคเบิลใต้ท้องทะเลนะครับเชื่อมโยง ภูมิภาคนะครับทางฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกาไปยังภูมิภาค Southeast Asia บ้านเรานี้นะครับก็คือประเทศสิงคโปร์รวมทั้งอินโดนีเซียนะครับซึ่งเป็นตลาดสมาร์ทโฟนที่มีการขยายตัวค่อนข้างที่จะสูงนะครับ มี 2 โครงการนะครับสำหรับวางสายเคเบิลใต้ท้องทะเลนะครับชื่อ Echo นะครับโครงการหนึ่งอีกโครงการหนึ่งชื่อว่า Bifrost นะครับซึ่ง Facebook นะครับคาดว่าจะลงทุนทั้ง 2 โครงการส่วน Google นะครับจะลงทุนในเฉพาะโครงการ Echo นะครับโครงการนี้หลังจากที่จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะทำให้ Data Capacity นะครับหรือว่าความสามารถในการดูแลเก็บรักษา Data เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นรวมทั้งนะครับทำให้อินเทอร์เน็ตนะครับมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ ทางอินโดนีเซียเองสิงคโปร์เองนะครับก็มีบริษัทร่วมทุนในโครงการนี้เหมือนกันนะครับโครงการ Echo นี้นะครับจะแล้วเสร็จในปี 2023 ส่วนโครงการ Bifrost จะแล้วเสร็จในปี 2024 ครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันวิจารณ์ Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง VF World Publication อย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ